เลิศนะคะเอาตรงกลางนะคะ
ตรงกลางเลยนะครับ
ไม่ลงมือค่ะ
กับเจนเย่ตรงกลาง ไปแล้วนะ
เป็นไงครับวันนี้กับการ reborn นี้เป็นไงบ้าง
วันนี้รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยค่ะรู้สึกแบบดีใจมากที่พี่มากันเยอะมากแล้วแบบ เพราะว่าตื่นเต้นจนแบบเสียงสั่นแล้วเนี่ยถ้าพูดอะไรผิดๆถือว่าขอโทษด้วยนะคะเพราะว่าครั้งแรกจริงๆใหม่มากๆเพราะว่าปกติเวลาออกงานก็จะแบบ
ตรง
ยืนเฉยๆหรืออยู่ข้างหลังแต่วันนี้ปุ๊กแบบ
เออรู้แล้ว
ออกมาให้สัมภาษณ์คู่กับน้องเจนเย่
อันนี้คือเลือกเพราะว่าเขาเรียกว่ากระแสเลือกเพราะว่าตัวของการดูแลเป็นไลฟ์สไตล์ของเรา
คือจริงๆอ่ะเราเลือกเพราะว่าเราเลือกน้องเจนเย่ไม่ใช่ตัวกระแสนะคะเราเลือกเพราะว่าน้องเจนเย่สะท้อนตัวตนของคนรุ่นใหม่แล้วคือน้องเจนเย่ตอบโจทย์เรามากคือน้องเจนเย่คือครบเครื่องจริงแล้วก็สะท้อนลุคของความแบบ อินเตอร์อ่ะเพราะเราอยากมีลุคแบบโกยแบบอินเตอร์ คือมันเป็นแบบจาก มันจะแบบ พัฒนาจากแบบให้ดูทันสมัยขึ้นให้ดูเข้าถึงขึ้นให้ดูมินิมอลแล้วให้ดูอบอุ่นค่ะ
อย่าง reborn ใหม่มีสองสูตรมีสีแดงกับสีขาวมันแตกต่างกัน
ตัวสีแดงก็ช่วยเรื่อง whitening นะคะแล้วก็ตัวสี ขอโทษค่ะ
สีแดง
สีแดงช่วยเรื่อง aging นะคะคือกระชับรูขุมขนเติม
Aging ค่ะ
เต็มผิวแล้วก็ผิวดูฟูส่วนสีขาวจะช่วยเรื่อง
ไว้
whitening ขาวกระจ่างใสค่ะพวกพี่ลองกันยังคะ
ลอง
ลองแล้ว
ลองแล้ว
แล้วชอบกันไหมคะ
ไม่อันนี้กลิ่นแรงกลิ่นแรง
อันนี้คือไม่มีกลิ่นเลยค่ะ
มีการปรับสูตรมาแล้ว
คือตัวเนี้ยเราแบบว่า
มองกลาง
ปลอดภัยมากคือ 2,100 สารที่เป็นอันตรายต่อผิวเราไม่มีเลยแล้วก็เราตัดพวกแบบ กลิ่นออกให้หมดเพราะว่าเราได้ทำโพลว่ากลิ่นโสมอะมันมีลุคสะท้อนถึงความแก่เราก็เลยตัดกลิ่นออกหมดเลยแล้วก็ปลอดภัยมากๆเลย
พรีเซนเตอร์หน่อยพรีเซนเตอร์เป็นยังไงคะได้ลองใช้เซวาแล้วความรู้สึกของ
ตั้งแต่ใช้ปุ๊บตบเข้าถึงเซลล์เลยค่ะ คือมันเห็นเหมือนทาตอนนอนเนี่ยตื่นมาผิวเห็นความต่างเลยว่าผิวมันดูแน่นๆขึ้น แล้วก็ผิวดูกระจ่างใสหนูว่าใช้สองตัวเลยเพราะว่า
ใช้คู่ไปเลย
พูดไปเลยเขาเลือกไม่ได้เพราะว่าอยากทั้ง bright อยากทั้งแบบลดเลือนริ้วรอยก็เบิ้ลไปเลย
เทคนิคการดูแลตัวเองของเจนเป็นยังไง
คือจริงๆด้วยแบบช่วงนี้นอนน้อยอะค่ะหนูก็จะเน้นเรื่องการบำรุงผิว มากๆก็แบบก็นอนแล้วก็กินน้ำเยอะๆแต่ว่าสกินแคร์ก็สำคัญอย่างสองอย่างก็เป็นแบบตัวแรกแล้วถ้าตัวอื่นเนี่ยก็จะยิ่งซึม ใช่ค่ะก็จะอยากรู้ว่า step แรกของผมก็ต้องใช้เซรั่ม
ขออนุญาตถามคุณปุ๊กเลยแล้วกันการ reborn ใหม่ครั้งนี้ มันปรับเปลี่ยนยังไงบ้างกันในบริษัทเพราะว่า
มันมีคนหายไปค่ะ
ที่ผ่านมายังไง
คะ
มันเป็นยังไงบ้าง
นั่นแหละครับ
ยังอะ
กับการ rebrand
มันหาย
ใหม่ของเซวา
ไป
คือ เราอะค่ะได้มีการแบบปรับเปลี่ยนเพราะว่า สมัยเราก็เปลี่ยนใช่ไหมคะคือรีเซวาค่ะเรา Glow Reborn แล้วเนาะ แล้วก็คือ เราอะ Glow Reborn แล้วคือเราต้องการสะท้อนภาพให้ทันสมัยให้ทันยุคแล้วก็ให้ทันเหตุการณ์มากขึ้นนะคะ
ค่ะ อาถามตรงๆเลยค่ะ ที่คุณเส้นหายไปไหนคะ คุณปูค่ะหลายคนสงสัยกับแบรนด์ของเรา
อย่างเมื่อกี้ที่ปุ๊กพูดไปใช่ไหมคะว่า
คุณปู
อย่างเมื่อกี้ที่ปุ๊กพูดไปนะคะว่าพี่วุฒิหายไปไหนคือปุ๊กกับพี่วุฒินะคะ
มองข้าม
เพื่อระยะเวลาเราร่วมทำธุรกิจกันมานานเกือบ10 ปีด้วยใช่ไหมคะแล้วคือเรามันมีการแบบปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเพื่อให้ทันยุคทันสมัยแล้วก็ทันเหตุการณ์ซึ่งแล้วก็มันมีการปรับโครงสร้างการบริหารนะคะ แล้วคือ ด้วย วัตถุประสงค์หรือจุดมุ่งหมายอ่ะของเราอ่ะต่างกัน แล้วเราก็เลยตกลงกันว่าเราอ่ะแยกจากกัน แล้วพี่วุฒิก็แยกไปเติบโตในเส้นทางของพี่วุฒิส่วนปุ๊กก็บริหารเซวาตรงนี้ปุ๊กต้องการพัฒนาให้เซวา เปลี่ยนภาพลักษณ์ใหม่เปลี่ยนเป็นแบรนด์ที่ดีขึ้นแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เห็นผลลัพธ์จริงแล้วทีมเซวาทุกๆคนนะคะรวมมันก็ทั้งปุ๊กด้วยตอนนี้ทำงานหนักมากอยากขอให้พี่อ่ะ ให้กำลังใจทีมงานเซวาแล้วก็ปุ๊กด้วย ขอบคุณฝากเซวาด้วยนะคะ
อันนี้จากกันด้วยดี
จากกันด้วยดีค่ะเพราะว่าจากกันเพราะว่า เป้าหมายของเราอ่ะต่างกัน เราก็เลยคุยกันแล้วก็จากกันด้วยดีค่ะ
มีการคุยก่อน
ว่าจะมีการแยกกัน
อ๋อเรามีการตกลงกันค่ะว่าเรามีการแยกจากกัน
ในทำให้เกิดการ rebrand ใหญ่
ใช่ค่ะก็มีการ rebrand มี rebrand ครั้งใหญ่เกิดขึ้นก็คือตอนนี้ผมก็บริหารเซวาแล้ว
อืม
ฝากพี่ๆด้วยนะคะ
คุณปุ๊กเตรียมใจไหมกลัวคนจะมองไปในแง่ลบ
อ๋อก็เตรียมใจค่ะแต่ว่าเราพยายามแบบ soft ที่สุดเราก็ไม่ได้มีการประกาศหรือว่าอะไรเพราะว่าเราเข้าใจได้เพราะว่าพี่วุ้นกับเราอะค่ะอยู่แล้วเขาเป็นหุ้นส่วนพี่วุ้นเป็นหุ้นส่วนจริงๆแล้วคราวนี้ปูก็ยังเคารพพี่วุ้นอยู่ แล้วเราก็ไม่อยากทำอะไรให้มันเป็นกระแสหรือว่าเป็นอะไรที่รุนแรงอะค่ะเราก็เลยแบบว่าเอาวันนี้ถ้าพี่ถามเราก็ตอบตามความจริงของเรา
แสดงว่าพี่วุ้นก็ไม่ได้มีขออนุญาตไม่มีหุ้นอยู่แล้ว
ส่วนกับ เซวาแล้ว
อ๋อใช่ค่ะพี่วุ้นไม่ได้มีเพราะว่าพี่วุ้นก็ ถอนเขาเรียกว่าถอนหุ้นออกไปก็คือขายหุ้นคืนให้กับปุ๊กก็แล้วกันแล้วปุ๊กก็บริหารต่อ
แต่อย่างพรีเซนเตอร์คนอื่นๆก็เข้าใจใช่ไหมคะสิ่งที่เราเกิด
อ๋อเข้าใจค่ะเพราะว่าเราได้มีการปรึกษาแล้วก็พูดคุยกันตลอดว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น แล้วเราก็เลยด้วยความรักแบรนด์เราก็อยากจะบริหารเซวาต่อ
แบบเจนเย่ค่ะเซวาตอบโจทย์เรายังไงบ้าง
เอ
โอเค ค่ะก็
ฉีกแล้ว
ตอบโจทย์อยู่ด้วยพอเซวาได้ reborn ได้ reborn ได้แบบเปลี่ยนภาพลักษณ์ใหม่ก็รู้สึกว่าตอบโจทย์ ก็ได้เป็นตัวแทน เจนใหม่ new gen วัยรุ่นที่มีความแบบ fierce ใช่แล้วก็จะ glow จะมั่นใจ
เออ
ไม่กลัวเลยค่ะ
สุดท้ายแล้วคุณปุ๊กฝากครับอนาคตเซวา
ก็ฝากในเซวาด้วยนะคะ คือเซวาคอนเซ็ปต์คือ Glow Reborn ค่ะ ก็คือฝากพี่ๆด้วย ฝากการสนับสนุนเซวา ในการบริหารของบุ๊กแล้วก็น้องเจนเย่เป็นพรีเซนเตอร์ด้วยค่ะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเราตั้งใจมากๆ แล้วคือตัวนี้เราเน้นผลลัพธ์ที่เห็นผลจริง
ขอบคุณมากครับเกิดกล้องกลางครับ
ค่ะ
เอากล้องแดงเลยถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูปร่วมกันถ่ายรูป คุณบุ๊กใจเย็นๆคุณบุ๊กมองตรงไปก่อนนะคะ
บุ๊กบอก
ไม่อยู่ตรงนี้แล้วโว้ย
Yes.